มาลัง
สวัสดีครับ เอฟ ซี นักพัฒชาแนล เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ก็พิกัดอยู่บ้านโนนโพ ตำบลไพรขลา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเขาพอกันอยู่ศรีสะเกษนะครับเนาะเขาพอกันอยู่ศรีสะเกษเมื่อคืนเนี่ยอยู่ที่ว่าการอำเภอไพรบึงนะครับมื้อนี้ก็มาพอกันอยู่อำเภออ่าตำบลไพรขลา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะหลังจากเมื่อคืนเนี่ยแอดมินก็อยู่จนฮอดสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งครับอยู่ฮอดสี่ทุ่มครึ่งก็เลยกลับนะครับเนาะเพราะว่าต้องกลับมาก็มาตัดต่อคลิปมาลงคลิปแล้วก็นอนดึกตื่นเช้าไปทำงานอีกเนาะครับเนาะเพราะว่างานหลักของแอดมินก็มีนะครับเนาะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับก็อ่าทำ YouTube ไปนำเนาะครับเนาะงานงาน งานหลักก็คือรับราชการนะครับเนาะงานรองก็คือทำ YouTube นะครับก็
ฮ้องไห้สิล้มสิตายย้อนเบิ่งไทม์ไลน์ของความฮักเฮา
ก็บ่ไกลอะครับก็บ่ไกลแต่ว่า จีพี เอส พาขับรถหลง
โยไว้ก่อนได้บ่น้องสาว
มันบ่ขึ้นในจี พี เอส นะครับหมู่บ้านนี้นะครับไปพู้นครับ
อย่าฟ้าวทิมอ้ายใจมันบ่พร้อมเจ
ไป โพนม่วงเนาะครับไป ทะเลสาบ็ทุ่งกุลานะครับ
บ
โอ๊ยตีรถกลับมาไกลมากเลยครับ โอ้โฮ เสีย self เลยครับ เสียแบบเสียความรู้สึกนะครับ แบบหมดค่าน้ำมันเยอะเลย จากที่ว่าไม่ไกลไกลเลย ปกติมาหม้องนี้นะครับเนาะสิประมาณบ่ถึงห้าสิบกิโลนะครับบ่ถึงห้าสิบกิโล แต่ว่า จี พี เอส พาไปแบบโอ้โฮเสียดายค่าน้ำมันครับ
ก็มีอันเป็นไป
ก็เลยจ่มให้ฟังเนาะครับเนาะก็มื้อนี้ก็จวดอีกแล้วครับ
ก็มีแนวช้ำใจ
จวดจวดจวดมื้อนี้ครับ จวดก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะก็สำหรับ
ห้อง
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งอิหยังครับก็พ้อกันนะครับเนาะมื้อนี้
ส่งอายหัวสักไปปักหลักกับผู้ใหม่ปล่อยโตปล่อยใจจนว่าได้
แอดมินก็คงสิอยู่เดิกเติบอยู่ล่ะครับ อยู่เดิกเติบอยู่ เนาะครับเนาะก็สิถ่ายคลิปให้ได้หลายที่สุดนะครับก็สิลงให้เอฟซี
กับผู้อื่น อายสิอยู่มุมคือ
ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับชมกันเนาะครับเนาะเข้ามาก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับช่องนักพัฒชาแนลนะครับช่องนี้ก็เป็นความเป็นช่องที่อ่ามีความบันเทิงเต็มรูปแบบเนาะครับอ่าก็จะมีพวกรถแห่พวกกันตรึมนะครับ
ไปได้ จังได้ ตัวว่าฮักจักน้อยก็ได้
รถแห่กันตรึมหลักๆก็นันทวันภาพยนตร์เนาะครับเนาะ
ทำท่าเบิ่งใจให้อายสาก่อน
หลักๆช่องนักพัฒชาแนลจะถ่ายนันทวันภาพยนตร์นะครับ
บ่ต้องเว้าเป็นน้ำเป็นตอน
แล้วก็ถ้ามีหมอลำก็
ว่าแต่บ่
จังจังสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ก็คือถ่ายหมดครับก็มีบ่บ่ถ่ายทุกคณะครับที่มาเล่นที่แอดมินสามารถไปได้นะครับเนาะอ่าปฐมบันเทิงศิลป์แอดมินก็ได้ถ่ายเนาะครับเนาะแล้วก็
ไปไส นั่นล่ะ คันอ้ายให้ผู้ใด สิอ่อน
หมอลำใจเกินร้อยแอดมินนักพัฒชาแนลก็ได้ถ่ายครับ
น้ำตาย้อยผู้ใด
แล้วก็
มาปล่อยอ้ายองลง
อ่ามาล่าสุดเนี่ยก็กำลังถ่ายอยู่เนี่ยก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะเพราะว่าช่องนักพัฒชาแนลเนี่ยเป็นอ่าช่องที่ให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบเลยนะครับ
องลง คันเฮ็ดใจได้ก็ว่าใคร แน่แต่อันนี้แม้
ก็อาจจะมีเกษตรผสมนิดๆหน่อยๆนะครับ
บ่เห็นฮอด
อ่าแต่ก่อนหน้าที่จะมาเป็นนักพัฒชาแนลก็เป็นเกษตรนักพัฒชาแนลนะครับทำเกษตรมาก่อนนะครับเนาะก็ทีนี้ก็มาถ่ายนันทวันแต่หลักๆก็นันทวันนะครับ นันทวันรู้สึกว่าจะ หลักเลยถ่ายหลักเลยช่องนักพัฒ Channel นะครับ นันทวันภาพยนตร์หนังกลางแปลงชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็อ่านอกนั้นก็จะเป็นมีมาแจมกับรถแห่ครับรถแห่ รถแห่แล้วก็หมอลำเนาะครับเนาะเพราะด้านความบันเทิงนักพัฒ Channel ก็ลงเหมิดครับเป็นความบันเทิงเนาะครับเนาะความม่วนความอ่าปลดปล่อยความ อ่าหลังจากเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยมาแล้วนะครับเนาะกลับมาผ่อนคลายมา relax โดยโดยการที่อ่าดูกันตรึมดูหมอลำนะครับ ดูรถแห่สบายๆแบบผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายเนาะครับเนาะชีวิตคนเฮาเคร่งเครียดกับงานมาเมิดมือแล้วนะครับเนาะกลับมาผ่อนคลายมาบันเทิงกับ อ่าหนังไม่ว่าจะเป็นหนังกลางแปลงนันทวันภาพยนตร์นะครับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำแล้วก็รถแห่ก็ยักษ์ขาวพนมซาวขอนแก่นแล้วก็ รถแห่บริการอื่นนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อช่องนักพัฒก็จะถ่ายก็เป็นช่องที่ถ่ายทอดหรือว่านำเสนอ ความบันเทิงเต็มรูปแบบนะครับเนาะก็เข้ามา ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้แนเด้อครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกดติดตามให้ผมแนเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์นะครับเนาะแล้วก็ เอฟ ซี หมอลำ เอฟ ซี รถแห่นะครับก็กดติดตามให้ผมแน่สำหรับคนที่กดติดตามอยู่แล้วผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็เจอกันจวดแน่นอนครับจวดแน่นอนก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะหมอลำชื่อดัง หมอลำวงใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวเจอกัน อ่ากะมื้อนี้แอดมินก็สิอยู่จนดึกนะครับอยู่จนดึกบ่ดึกบ่กลับครับบ่ดึกบ่กลับเนาะมื้อนี้เนาะ มาแล้วบอกโอ๊ยเสียค่าน้ำมันจริงๆก็บ่ไกลดอกครับบ่ถึงห้าสิบกิโลเนาะจากบ้านแอดมินมาแต่ว่ามันใกล้เพราะว่า จี พี เอส มันพาหลงนี่แหละครับหลงทางตามชาวบ้านก็ตีรถกลับวกไปวนมา จนมืดครับเลิกงานมาจนมืดจังมาพ้อนะครับอยู่ในทุ่งนาเนาะครับเนาะ บ้านนี้ใน จี พี เอส บ่ขึ้นนะครับผมก็โอ้โหเสียดายค่าน้ำมันนะครับเนาะเสียดายค่าน้ำมันกว่าสิมาถึงจุดพิกัดงานอยู่บ้านอ่าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ใช้เวลาบักหลายเสียเวลาขับรถ แล่นตีกลับไปกลับมาครับถามชาวบ้านก็ถอยรถกลับกลับไปกลับมาก็สิมาถึงก็สิมาพ้อหน้างานเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก็เด้อครับพ้อกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ